สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเป็นตัว Macbook Pro 16 นิ้ว A2141 นะครับสำหรับเครื่องนี้ก็จะ เป็นอาการเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็จุดที่เสียหายเนี่ยก็จะเสียหายในส่วนตัวชุดไลไฟหลักนะครับ ชุด PP bus นะครับ แล้วก็จุดที่ทำให้เกิด PP bus เกิดการช็อตนะครับ ก็มาจากตัว ชุดที่เป็นชุด NAND นะครับ หรือว่าชุดหน่วยความจำนั่นเองนะครับ ชุดหน่วยความจำเนี่ยก็จะมี ลายไฟค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันเกิดการช็อตอยู่นะครับ เลยทำให้ตัว ไฟหลักเนี่ย ทำงานไม่ได้นะครับ เกิดอาการช็อตเครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับ ก็เนื่องจากมาจากตัว NAND ที่มันเสียนะครับ ตัว NAND ก็คือตัว storage นะครับ อันนี้ก็ทำการแก้ไขนะครับ ยก NAND แล้วก็วาง NAND ใหม่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ความจุนะครับ ก็จะอยู่ที่ 500 กิกนะครับ ตรงนี้ก็ ต้องทำการลบข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ลง ข้อมูลใหม่ลงเว็บใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เหลือใช้อยู่ประมาณ 480 กิกนะครับ นี้ OS ก็ลงเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับนี่เรียบร้อยนะครับ เครื่องพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ขอสรุปงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องต้องการที่จะ ซ่อมนะครับในส่วนตัวชุดหน่วยความจำนะครับ หรืออยากจะเพิ่มความจุนะครับ ก็สามารถทักสอบถามกับทางแอดมินได้เลยนะครับ Line สามารถ add ได้บนหน้าเว็บไซต์นะครับชื่อเว็บไซต์ Smile IT Service นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ครับ Smile IT Service เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ